สวัสดีครับ กำลังกินข้าวกัน ปีโป้กับโยเกิร์ตกำลังกินข้าวกัน อิ่มแล้วคุณโยเกิร์ตอิ่มแล้ว เดี๋ยวคุณชายยังว่าอิ่ม พี่ใหญ่กำลังมาไปกินข้าวลูกไป กินข้าวแล้วไปกินข้าวไป กินข้าวกินข้าวเร็ว ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับวันนี้ พ่อเพิ่งไปตลาดกลับมา ทำข้าวให้น้องๆไปเอาข้าวไปเอาอาหาร ให้น้องๆวันนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับ กราบขอบพระคุณมากๆเลยทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ส่งอาหารส่งข้าวส่ง อาหาร มาให้ปีโป้กับเพื่อนๆ กราบขอบพระคุณมากๆเลย อิ่มแล้ว อิ่มแล้วอุ้ยตายตายตายลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นไปไปลุกขึ้นลุกขึ้น ไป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 อย่าไปกวนพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาเดิน ไปกินข้าวเจ้าของอิ่มแล้วไปไหนต่อไปใส่ก่อน ไปไปมาโยเกิร์ตมา เร็ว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  กินอิ่มแล้วออกกำลังกายก่อน เร็ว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  เร็ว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  นี่แล้วออกกำลังกายครับ ย่อยก่อนย่อยก่อนย่อยก่อนหมูน้อย อันนี้โตเป็นบ่าวเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ผมโตเป็นหนุ่มแล้วครับ คล่องแล้วครับเดี๋ยวนี้คล่องแล้ว ไม่มีอาการเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เดินเที่ยวเดินเที่ยวไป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 ไม่ต้องมุดไม่ต้องมุด ดมกลิ่นอะไร พุ่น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 นู่นนู่น ไงไงไง อิ่มแล้วพาออกกำลังกายก่อน เดี๋ยวพ่อจะ เอา ไปส่งพี่หมูพี่กี้เขา โยเกิร์ตโยเกิร์ต โยเกิร์ตเร็ว อ้าววิ่ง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 อิ่มแล้ววิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยออกกำลังกายก่อนเร็ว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  อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วครับโอ้ยเป็นหมูเลยเป็นหมูเลยครับเป็นหมูเลยครับ แต่ละลาย เป็นหมูจุดๆเลย น้องโยเกิร์ตจิบึกเลย ฉีดยาแล้วยิ่งตัวบึกเลยโยเกิร์ต ฉีดยา บำรุง <laughs> ได้ยาบำรุงบึกเลย มามาออกมาออกมาคุณชายเร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วอีพ่อจะเอาข้าวไปให้พี่หมูพี่กี้แล้วนี่ ขอบพระคุณมากๆนะครับกราบขอบพระคุณมากๆเลย ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลย ที่ให้ความอุปการะน้องๆบ้านพ่อถินขอบพระคุณมากๆเลยครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลย ขอให้ทุกท่านจงเจริญเจริญมีความสุข ทุกๆท่านนะครับ กราบขอบพระคุณมากๆเลย ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ไปแล้วนะ แล้วนะพอแค่นี้นะ พอแค่นี้นะครับวันนี้ ก็จะเอาข้าวไปส่งพี่หมูพี่กี้ละ อากาศเริ่มเย็นละ ให้เช้าเย็น ให้สองเวลาวันละสองเวลาให้เช้ากับเย็น สองบ้าน สามกับที่สวนแต่ที่สวนนู่น สวนฝรั่ง แม่บ้านแม่ฝ้ายนี่ให้รอบเดียว เอาไปส่งรอบเดียวคือจบเลย ทั้งเช้าทั้งเย็น ขอบคุณ FC มากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปีโป้กับโยเกิร์ตด้วยนะครับพี่สิงโตด้วย พี่เสือไปไหนลูก